สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับ มื้อนี้ครับจะมาชมข่าวในท้องถิ่น กะสิพาท่านไปโรงพยาบาลชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญครับ ในขณะนี้ก็ครับเป็นโรงพยาบาลขนาดน้อย ขาดอุปกรณ์เวชภัณฑ์หลายอย่างครับ ขาดศูนย์ไตเทียมใน จึงขอเชิญชวนครับ พี่น้องทุกท่านครับมาร่วมกันครับทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีในวันที่ 19 มกราคม 2567 ครับ เพื่อจะได้เงินมาสมทบทุนสร้างศูนย์ไตเทียมและซื้อเวชภัณฑ์ครับ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด และพระอาจารย์คำนวณ พระอาจารย์เมียง พระอาจารย์ประยูรครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันทำบุญหลายๆ ครับ เพื่อจะได้ทำได้เงินหลายๆ ครับ ได้ทุนทรัพย์หลายๆ มาสร้างศูนย์ไตเทียม และมาซื้อเวชภัณฑ์ให้กับโรงพยาบาลชนุมานครับ พระอาจารย์คำนวณ พระอาจารย์เมียง พระอาจารย์ประยูรก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ มาร่วมทำบุญในวันที่ 19 มกราคม 2567 ครับ มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมเพรียงกัน เพื่อจะได้บุญได้กุศลพร้อมๆ กันครับ